อ่ะคลิปนี้เดี๋ยวจะให้ดูอะไรนะครับ เกี่ยวกับ Ford Ranger หรือ บี ที ห้าสิบ Pro เครื่อง สองจุดสอง นะที่เขาบอกว่า ทำไมมันถึงมีปัญหา รถตอนนี้รถมือสองแล้วรุ่นนี้ราคาตกมากตกยิ่งกว่าโตต้าซะอีก ราคาถูกมากทั้งที่เปิดตัวราคาเกือบล้านแปดเก้าแสนราคาแพงกว่าโตต้า รถปีเดียวกันสองพันสิบสองเหมือนกันแต่ พอตอนนี้ทอดขายทอดตลาดราคาต่ำกว่าโตโยต้า เพราะอะไรทำไมเป็นอย่างนั้น เพราะว่าหลายคนก็บอกว่าการมันใช้ไม่ดีมันมีปัญหาจุกจิกบ่อย ซึ่งจริงๆแล้วผมจะไม่ใช่ว่าอวยฟอร์ดนะแต่จะอธิบายความจริงอะไรให้เขาฟังอย่างหนึ่งคือว่า ไอ้รถตัวเนี้ยเครื่องตัวเนี้ยเครื่องกระบะเนี่ยไอ้เครื่อง สองจุดสอง เนี่ย มันเป็นรุ่นที่ว่าในรอบที่ว่าผลิตรถกระบะมาเป็นรุ่นที่ออกแบบมา มันล้ำมากๆล้ำจนที่ว่าเราคาดไม่ถึงคาดไม่ถึงเนี่ยพวกระบบหัวฉีดหัวฉีดก็ เป็นระบบของมาเร็วหมดแล้วนะเปิดตัวใหม่แล้วแต่ว่าตัวหัวฉีดตัวนี้เป็นหัวฉีดเปโซ่ การฉีดของมันฉีดสาม step ในหนึ่งวัฏจักรคือหนึ่งจังหวะการจุดระเบิดแหละมันฉีดสามครั้ง ฉีดก่อนฉีดจริงฉีดหลังนี่คือการทำงานมัน ก่อนหน้านั้นมันทำงานไงบ้างเราต้องมาเข้าใจกับระบบมันนิดนึงทำไมถึงเห็นสังเกตว่าตามท้องตลาดตามถนน รุ่นเนี้ย Ford สองจุดสอง กับ Mazda ไม่มีมา remap ไม่ค่อยมีอ่ะไม่ค่อยมาแต่งซิ่งกันหรอกแต่ตระกูลอีซูเชฟโตตุ้งโตต้าโอ้โหแต่งควันดำท่วมตูดหมด แต่รุ่นเนี้ย ถึงจะแต่งก็แต่ง บี ที ตัวแรกไอตัว Duratorq ตัวแรกก็ยังไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัว สองจุดสอง ไม่ใช่ตัว Pro ทำไมมันเขาไม่แต่ง มันแต่งยากมันปรับยากเพราะว่าค่าค่าการทำงานทั้งหมด มัน มันใช้ระบบ วัดแบบ พ่วงต่อถึงกันหมดอันดับแรกเรามารู้จักไอ้พวกเนี่ยจะให้มองคือเซ็นเซอร์พวกเนี้ย หลักๆสิ่งสำคัญ อันดับแรกเลยคือตัวนี้ ตัวนี้เขาเรียกว่า แมป หรือ Air Flow ที่อยู่ที่กรองอากาศ มันจะมี ไอ เอ ที คือเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิอากาศหนึ่งอยู่ที่นี่ตัวนึง แล้วก็ปริมาณอากาศเข้าอยู่ที่นี่นี่คือ Air Flow ตัวนี้ที่กรองอากาศนะหนึ่งตัวมีหน้าที่วัดการไหลเข้าของอากาศวัดอุณหภูมิอากาศแล้วก็จะมีอีกอันนึงคือตัวนี้ก็ ไอ เอ ที สอง คือเซ็นเซอร์อุณหภูมิอากาศ สองคือตัวที่สองอยู่ที่ท่ออินเตอร์เอ้ที่แผงอินเตอร์คูลเลอร์ ด้านหน้าแผง หลักๆแล้วทำไมเขาไม่หลอกหลอก Air Flow หลอก Air Flow อะไรกันที่เขาหลอก Air Flow ใช้ค่า resistor หก เค โอห์มมันเอาหลอก ไอ้คือตัวอื่นเขาไฟจะมาแค่ห้าโวลต์ นะรุ่นนี้ตัวตรงตัวต้าไอ้สูตรมันไฟที่เขาหลอกกันได้เพราะเขามันมาห้าโวลต์แต่ Ford มา สิบจุดห้า ไม่ไม่ต่ำกว่า สิบจุดห้า โวลต์ ไฟมาเอาว่าเอาปลั๊กบักลีเนี่ยปลั๊กกลางเนี่ยลองไปเอามิเตอร์วัดไฟที่ปลั๊กขั้วมาเปิดกุญแจแล้ววัดดูนะมากี่โวลต์มันมาสิบโวลต์ไม่ใช่มาห้าโวลต์ อันนี้มา สี่จุดห้า ถึง ห้าจุดห้า โวลต์ นะตัวที่สอง อันนี้ตัวนี้มันมาสิบโวลต์รุ่นอื่นมาแค่ห้าโวลต์อันนี้มาสิบโวลต์ อีกอันนี้คือนี่คือ แมป แมป วัดแรงดันท่อร่วมไอดี ไอ้พวกเนี้ยค่ามันต่างมันถึงกันหมด และไอ้อีกอันนึงที่เขาเสียบ่อยทุกหลังนี่คือ อักษรย่อคือ ซี เอ็ม พี Sensor Camshaft นี่ Sensor Camshaft อันนี้ ซี เค พี Sensor Crankshaft Sensor เพลาข้อเหวี่ยงตัวนี้อยู่ที่ติดที่หัวหมูแถวหัวหมูแถวเกียร์ อันนี้ติดที่เพลาลูกเบี้ยว สองตัวนี้มีหน้าที่ควบคุมจังหวะการฉีดของหัวฉีด เราต้องเข้าใจไปก่อนนะ สองตัวนี้มีหน้าที่ควบคุมการฉีดการฉีดจังหวะควบคุมการฉีดไม่ใช่ว่าควบคุมการยก นะครับควบคุมการฉีดคือควบคุมจังหวะการฉีดของหัวฉีด นะอันนี้ อันนี้ก็คือไอตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมิเชื้อเพลิงอยู่ที่ตูดปั๊ม และมีอีกตัวหนึ่งคืออยู่ที่ปั๊มคือ เอส ซี วี สวิตช์ตูดปั๊มนั่นแหละที่คุณรู้จักกันแหละ อันนั้นก็ไฟไม่ได้มาสิบสองโวลต์มาแปดถึงสิบเอ็ดโวลต์ แล้วก็อีกอันนึง ตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกันเซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำ อยู่ที่ ท่อท่อน้ำบน นะตัวนี้ จะให้ที่ให้มองพวกนี้ว่าเพราะว่ามันยังไงมันสัมพันธ์กันและอีกตัวนึงคือนี้ Turbocharger Step Motor Turbocharger ซึ่ง มันสำคัญยังไงถึงว่าโชว์ที่ปัญหาที่เขาบอกว่ามีปัญหาเพราะว่าวิ่งไม่ออก มันมีระบบ safe mode ถ้าค่าต่างๆไม่ถึงกันปุ๊บ มันจะมีปัญหามันก็จะตัดเข้าระบบเข้าระบบ สังเกตไหมว่าทำไม รุ่นนี้ ถึงใช้ หม้อลมนี่คือหม้อปั๊มลมปั๊มสุญญากาศหม้อลมเบรก มันจะไปพ่วงแปะอยู่ฝาสูบ ไอ้ตัวนี้จะเชื่อมต่อกับเพลาลูกเบี้ยวฝั่งไอเสีย เมื่อมีการหมุนบัมบัมใบพัดด้านในนี่มันจะปั่นอัดลมดูดลมออก จากหม้อลมเบรกให้เป็นสุญญากาศ แต่รุ่นอื่นๆที่เขาทำทำกันก็คือเขาจะอาศัยแรงดูดจากท่อร่วมไอดี ดูดหม้อลมเบรกให้ยุบ เบรกจะได้ไม่แข็งแต่ทำไมฟอร์ดรุ่นนี้เขาถึงแยกต่างหากไม่ยุ่งเกี่ยวกับระบบ อากาศภายช่วงท่อร่วมไอดีเลยเพราะว่ามันต้องการ ควบคุมอากาศ ให้สมบูรณ์ที่สุดสังเกตไหมว่าทำไมท่ออินเตอร์แตกไฟโชว์ ศูนย์ศูนย์ บี ดี ปึ้งวิ่งไม่ออกไฟเฟืองขึ้นปุ๊บ safe mode อีกตัวหนึ่ง นี่ก็สำคัญ ที่บอกเซ็นเซอร์ท้ายรางเซ็นเซอร์ท้ายรางเนี่ย เซ็นเซอร์ท้ายราง ไฟมาห้าโวลต์ ไอตัวนี้จะส่งข้อมูล รับรับแรงดันจากปั๊มเชื้อเพลิงจะส่งข้อมูลไปที่กล่องควบคุม พี ซี เอ็ม พี ซี เอ็ม รับค่าตัวนี้แล้ววัดค่าแรงดันนี้แล้วก็จะสั่งการมาให้ เอส ซี วี คือสวิตช์ตูดปั๊ม ถ้าแรงดันต่ำ มันจะสั่งการให้ เอส ซี วี ยก แล้วก็สั่งการปั๊มติ๊ก ให้ฉีดปั๊มติ๊กไม่ทำงานตลอดเวลาปั๊มติ๊กถังนะไม่ทำงานตลอดเวลาปั๊มติ๊กก็จะวัดค่าจากแรงดันไออุณหภูมิของเซนเซอร์ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ก็อยู่ข้างๆ transfer ตูดปั๊มจะมี transfer ใบพัดปั่นอัดเข้ามาชุดลูกสูบอีกทีนึง เขาไม่เร็วนะ พออัดชุดลูกสูบปุ๊บมันก็ยิงมาเข้ารางนี่ พอในรางนี้มีแรงดันปุ๊บเซ็นเซอร์ตรวจจับได้ก็สั่งการไปถ้ามีแรงดันที่รางวัดค่าได้หัวฉีด มันจะถึงทำงานถ้าไม่มีแรงดันนี้หัวฉีดจะไม่มีไฟป้อนให้กระตุ้นการยก นะมันทำงานเป็นสิ่งนี้ คือค่ามาถึงทั้งหมดแต่ไอ้ตัวนี้ การยกของหัวฉีดหรือการสั่งปริมาณการจ่ายของเชื้อเพลิงมันก็ขึ้นอยู่กับพวกนี้ด้วย ไอ้พวกไอ้เนี่ยไอ้ air flow ไอ้แรงดันอากาศพวกเนี้ย ไอ้พวกนี้ก็มาเกี่ยวข้องกับ turbocharger องศา มอเตอร์มันมีมอเตอร์นี้ตัวหนึ่ง มอเตอร์ไอ้กล่องควบคุมสั่งการให้มอเตอร์หมุนหมุนพอมอเตอร์ตัวนี้หมุนเมื่อไหร่ปุ๊บ ด้านหลังของจานหมุน ของตัวเนี้ยตัวไอ้แปรผันเนี่ย มันจะมี คล้ายๆเซนมันเป็นวงอะไรเขาเรียกอะไรสะพานไฟเซนเซอร์ตรวจจับอะ องศาการหมุน ว่ามันขึ้นไอ้ตัวนี้คีบมาขนาดไหนมันจะมีกระแสไฟฟ้าเขาเรียกว่าสัญญาณตกคร่อมป้อนกลับไปกล่องมันจะรู้ทีว่า คีบเปิดขนาดนี้อากาศต้องเข้าขนาดนี้ไอเสียออกขนาดนี้คืออากาศหมุนแกนหมุนเทอร์โบต้องหมุนขนาดนี้ boost อากาศแล้วมันจะวัดค่าจากท่อรวมไอดี อุณหภูมิ แผงอินเตอร์ ถ้าว่าค่าพวกนี้ไม่ตรงมันก็จะฟ้อง ว่าเอ้ยอุณหภูมิไม่ได้แรงดันไม่ได้แรงอากาศรั่วมันก็ไฟเฟืองก็จะโชว์ปึ้งขึ้นมาศูนย์ศูนย์ไม่ดีให้ไปตรวจเช็คว่ามีการรั่วในระบบเกิดขึ้นหรือไม่ หรืออีกอันนึงมันก็จะฟ้องว่าองศา ของเนี่ย step มอเตอร์จะเป็นศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์สี่หกศูนย์สี่แปดศูนย์ศูนย์สี่เจ็ดเงี้ยสองห้าแปดเก้าแล้วก็สองห้าเก้าแปดอะไรทุกอย่างเนี่ยที่เกี่ยวกับเนี่ยคือองศาคีบ แต่มันก็จะฟ้องด้วยหลายความหมายอาจไปเกี่ยวข้องกับแรงดันอากาศในท่อรั่วมันรั่วมันไม่หรือไม่ก็พวกเซ็นเซอร์ต่างๆพวกนี้ที่เกี่ยวกับอากาศมันตรวจจับแล้วว่ามันไม่ balance กัน air flow air flow พวกนี้ ปริมาณอากาศไหลเข้าขนาดนี้ แต่ที่ตัวนี้รับได้แรงดันมันมันน้อยไปไหมมันต้องรั่วตรงไหนแน่มันก็ฟ้อง ปัญหาตามก็คือการ การสั่งจ่ายคือไอแรงดันโอเคปั๊มมันดันแล้วปกติแต่การฉีดทำไมถึงไอตัวนี้มาเกี่ยวข้องด้วยเพราะอะไร ตัวนี้ นี่เขาเรียก อี จี อาร์ มอเตอร์ อี จี อาร์ ผมเคยถ่ายให้ดูคลิปนึงแล้วที่ว่า ผมถอดมอเตอร์ออกแล้วผมเอาไขควงไปงัดแกนเนี่ย แล้วมอเตอร์มันขยับตาม ที่บอกว่ามันสั่งการมอเตอร์หรือมอเตอร์สั่งการมัน คือพองัดปุ๊บไอเสียเข้าห้องเผาไหม้ปั๊บการเผาไหม้ของห้องเผาไหม้ การจุดระเบิด ที่ มันจะมันจะฟ้องว่าการสะเทือนสันดาปแบบพวกนี้มันจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับมันจะฟ้องว่า สมบูรณ์ไหม มันมากไปไหมสมสมมากไปน้อยไหมมันก็จะเปิดให้ ไอ้ตัวนี้วาล์วเปิดเพื่อไอ้ไอก๊าซไอเสียเข้าไปดับดับค่าน็อก แต่ถามว่าตัวนี้สำคัญไหม การจริงมันก็ไม่สำคัญหรอกที่เขาปิด อี จี อาร์ อุด อี อาร์ กันนะอะไรนะคือไม่ให้เขาเอาเข้าแต่ที่สำคัญจริงคือตัวมอเตอร์ตัวนี้ ลองถ้าไม่เชื่อลอง ลองถอดถอดตัวนี้นะตอนนี้มันอยู่ตำแหน่งนี้นะ ดูปลั๊กไฟมันหันหน้าตามแนวแนวท่ออย่างนี้ ลองถอดแล้วมาหันปลั๊กตัวนี้มาอยู่ข้างนี้นะ พอองศามันเพี้ยนปุ๊บ ไฟมันจะขึ้น P ศูนย์อะไรศูนย์ สี่ สอง สอง F สักอย่างเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย รถจะวิ่งไม่ได้เกียร์กระตุกถ้าเป็นเกียร์ออโต้ป๊อกล็อกเกียร์สามเต็มหมดทันที แค่บิดแค่ใส่มอเตอร์ อี อาร์ ไม่ถูกคือหน้าปลั๊กมาหันตรงนี้แต่ลองใส่เอาหน้าปลั๊กมาอยู่ฝั่งนี้หันออกฝั่งนี้ หรือหันออกฝั่งนู้นหรือฝั่งนู้น ก็แล้วแต่แต่ว่าไฟมันจะขึ้นปุ๊บองศาค่าที่ว่าส่งกลับป้อนไปกล่องมันไม่ตรงมันจะฟ้องว่ามันเหมือนว่ามาอ่านสัญญาณว่ามันมีการเปิดของของวาล์ว อี อาร์ อี จี อาร์ ตัวนี้จะทำงานเปิดวาล์วก็ต่อเมื่อรอบต่ำเท่านั้นเวลาเร่งเครื่องจะไม่เปิดจะไม่ยก จะไม่เปิดให้ไอเสียเข้าห้องเครื่องขณะเร่งเครื่องมันก็จะมีอีกตัวนึงคือขาคันเร่งกับองศาปีกผีเสื้อ แต่ตัวนี้มันเครื่องดีเซลมันจะใช้ขาคันเร่งเป็นหลักปีกผีเสื้อมีหน้าที่ดับ ดับแต่ว่าปีกผีเสื้อปีกผีเสื้อไม่ได้เปิดร้อยเปิดแค่เก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ สัญญาณทั้งหมดควบคุม ไอ้พวกนี้คือจะส่งข้อมูลทั้งหมดไปที่กล่องควบคุม พี ซี เอ็ม แล้วจาก พี ซี เอ็ม ก็จะ ป้อนมาสั่งการตามจุดมีค่าส่งไปค่าก็คืนกลับส่งไปคืนกลับทำไมเขาบอกว่ารุ่นนี้มันถึงแต่งกันยากถึงแปลงกันยากถึง remap ไม่ได้ เห็นไหมบนถนนไม่ค่อยมีวิ่งอ่ะ ถ้า map คือว่าคนนั้นต้องมันต้องตัดระบบมัน map ไม่ได้นาน ทำให้แรงทำได้แต่พอครบรอบวัฏจักรการจดจำของ memory มันมีมีใน memory ความจำอยู่ มันมีรุ่นนี้มันจะมี อะไรนะเขาเรียกหัวข้อที่ว่าจดจำพฤติกรรมการขับขี่ นะมันจะ option มันจะเยอะกว่านิดนึง แล้วก็ไอ้พวกอุปกรณ์ต่างๆพวกพวกหูชุ่งหูฉีดอะไรพวกนี้ เปลี่ยนถ้ารื้อถอดมาจะสลับต้นไม่ได้ ถอดสูบไหนต้องใส่สูบนั้น ถ้ามีการเปลี่ยน เปลี่ยนหรืออย่างเงี้ยถ้าเปลี่ยนตัวนี้เทอร์โบต้องมีการตั้งค่า reset ค่าใหม่ เป็นการ learning คือการสอนสอนการเรียนรู้ใหม่ใช้คอมพิวเตอร์เสียบปุ๊บไปโปรแกรม ในนี้อุปกรณ์อะไรก็ทั้งอิเล็กทรอนิกส์ถ้าว่ามีการเปลี่ยนใหม่ ค่าต้านทานต่างๆมันเป็นค่ามันเป็นค่าต้านทานตกคร่อม ส่วนมากจะส่งเป็นสัญญาณคลื่นเป็น คลื่น มันจะมีข้อมูลทั้งหมด นะครับข้อมูลมีมันไม่ได้อ้างอิงอะไรมามั่วตัว ผมอ่านในคืนนะมันมีข้อมูลให้มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย แรงไฟฟ้ามาเท่าไหร่อันนี้สี่ สี่จุดห้า ถึง ห้าจุดห้า โวลต์ถูกต้องไหมอันนี้มากี่โวลต์ เนี่ยสิบโวลต์เห็นไหม เนี่ยวักดี รุ่นอื่นมาแค่ห้าแต่ตัวนี้มาสิบโวลต์ เซนเซอร์อากาศเข้า มีอุณหภูมิน้ำมันบอกว่า เนี่ย air flow คือทุกอย่างมันจะมี ข้อมูลให้หมดแต่ปัญหาคือเรา เราต้องรู้ระบบมันก่อนถ้ารู้ระบบมันปุ๊บเราไม่ไปดัดแปลงหรือไป ทำอะไรเพิ่มเติมแต่ถ้าเรารู้มันจุดชำรุดนี่ที่ผมให้ดูเขาเนี่ยมันมีสัญญาณหลักๆเห็นไหมเนี่ย Air โฟร์ แล้วก็ ซี เอ็ม พี ซี เค พี นี่เซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำนี่หลักๆที่มันใช้ นะ อี จี อาร์ แล้วก็เกี่ยวปั๊มเชื้อเพลิง แล้วก็ท้ายรางเนี่ยจุดหลักๆที่ว่ามันมันใช้ในการรับสัญญาณ Input นี่มันจะมีค่าการฉีดของหัวฉีด นี่เซ็นเซอร์ท้ายรางข้อมูลมันมีครับเราต้องอ่านต้องศึกษาแล้วพอทราบแต่เป็นข้อมูลอย่างนี้มันมันเปิดเผยกันไม่ได้ เป็นข้อมูลลับแต่ที่ปัญหาจุดบอดมันก็ตกที่รถ พอคนเราไม่พอคนเขาไม่รู้ไม่เข้าใจก็กลายเป็นว่ารถไม่ดี รถมันไม่ดี ราคามันก็ตกแต่จริงๆแล้วรถมันออกแบบมาดีอันนี้คือสัญญาณ Input นะ ที่มันใช้ในการประมวลผลต่างๆดูนะครับมี เห็นสังเกตว่ามันไม่มี อี จี อาร์ เข้าใจไหม อี จี อาร์ ดูมันไม่มี อี จี อาร์ มีแต่เนี่ย อี จี ที เซนเซอร์อุณหภูมิก๊าซไอเสียแต่เป็นรุ่น สามพัน สามจุดสอง มันจะมี เนี่ย อี จี อาร์ จะไม่มี สัญญาณ in เนี่ย อี จี อาร์ ตัวนี้ตัวเนี้ยมันจะไม่มีในในหัวข้อหลักที่ว่าสัญญาณ input ที่บังคับ นี่คือบังคับที่ต้องใช้ประมวลผลที่กองอยู่นี่คือประมวลผลในการสั่งการการทำงานของหัวฉีด มันจะทั้งหมดเลยมันจะควบคุมการฉีดของหัวฉีดเพราะหัวฉีดฉีดกี่ที หัวฉีดมันจะฉีดเป็นสาม step ในหนึ่งวัฏจักร มีหัวเผามี turbocharger เนี่ยอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูหัวฉีดนะ เนี่ยเดี๋ยวจะมีเนี่ยการหัวฉีด ถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนชิ้นส่วนท้ายรางเนี่ยถ้าถอดมาเปลี่ยนสวิตช์ต้องเปลี่ยนทั้งรางแล้วเขาไปขายแค่สวิตช์ตัวนี้นะ อ่าเนี่ย เนี่ยหัวฉีด ต้องลงทะเบียน ลงทะเบียนเลขมันจะมีเลขในการฉีดฉีดสามจังหวะเห็นไหม เนี่ยฉีดจริง ฉีดก่อนฉีดจริงฉีดหลัง นี่ นี่เราจะ ทำงานสาม step มันคล้ายๆ บี เอ็ม ดับเบิลยู อ่ะ มันพัฒนาไปอีกขั้นแล้วคราวนี้เราเราเรายังอยู่แบบขับเขาไอขับอีซู ดีแม็กไอตัวนี้อยู่เลยวีโก้อย่างนี้อยู่เลยมันมันมันไม่ใช่แบบนี้ไงพอเราไปเจอเหตุการณ์อย่างนี้กลายเป็นรถไม่ดีพอเราไม่เข้าใจเราไปแต่งนู่นไปทำนี่ เราไม่ดูแลเราบำรุงรักษาให้ดีทำไมพวกนี้ถ้าทำความสะอาดไม่ให้เกิดข้อชำรุดให้ค่าทุกอย่างมันลงตัวตามข้อมูลที่ พี ซี เอ็ม บันทึกไว้ ทุกอย่างมันก็ลงตัวมันก็จะใช้ดีมาก บางคนก็ไม่ได้ไม่ได้เป่ากรองอากาศเลยขับเป็นปีชาติพอกรองส่งออกมาการไหลผ่านของอากาศก็ไม่ดี พอการไหลผ่าน airflow รับค่ามาไม่ดีการสั่งการของ step motor turbocharger ก็ตามมา อี จี อาร์ บ่อยไอเสียเข้าห้องเครื่องมันก็กระทบกันไปเรื่อยๆ แล้วคราวนี้รถมันก็ร้อนแม่ร้อนเอาผมจับได้ว่าร้อนอีกน้ำมันเชื้อเพลิงแรงดันที่ท่ออินเตอร์ อินเตอร์สกปรกฝุ่นเข้าเยอะฝุ่นสกปรก มันก็อ่านค่าไปเรื่อยมันก็สะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคราวนี้มันก็เพี้ยนพอเพี้ยนมาแล้วก็ไปแก้ไม่ถูกจุด เราไปไล่โละรุ่นทำนู่นทำนี่ก็ยิ่งในหนักหนักไปใหญ่ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูหัวฉีดหัวฉีด หัวฉีดอะบางที ทำไมมีปัญหาปัญหาเยอะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะ มีสูบไหนวะ เออเนี่ยสูบหนึ่งนะ เนี่ยดูนะ เออ ปึ๊บ นี่ ดูรูไปนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาตำแหน่งกัน เอาอยู่ไหนเนาะ นี่เออเห็นรูไหมเนี่ย มันเย็นเลยไหม นี่นี่ รูโบเบเนี่ยรูเบอร์เริ่มเลยนะนี่สูบหนึ่งนะ คราวนี้อันนี้สูบหนึ่งรูขนาดนี้เห็นไหม เอานะสูบสิบเท่านะคราวนี้ เอาใหม่ เอาสูบอื่น เอาสูบอื่นอันนี้มีสูบหนึ่งที่ว่าทำไมเครื่องมันเดินไม่เต็มสูบผมถอดเขาฉีดไปดูเพราะอะไรอันนี้สูบอื่นนะสูบอื่นแค่ไหนอ่ะ สิบเท่าปึ๊บ นี่ดูแค่นี้ นี่ สูบอื่นรู้แค่นี้แต่สูบหนึ่งเมื่อกี้รู้เริ่มนี่สูบเท่ากันเป๊ะ ความแตกต่าง คราวนี้ปัญหาเกิดแล้วทำไมเครื่องเดินไม่นิ่งพอเครื่องเดินไม่นิ่ง ไม่เต็มสูบกำลังไม่ได้กำลังตกเหยียบไม่ออกคันนี้คืออาการเหยียบไม่ออกเร่งไม่ขึ้นดีเป็นเกียร์ธรรมดาถ้าเป็นเกียร์ออโต้เรียบร้อยไปเป็นเลย <coughs> นี่เร่งจอดอยู่ที่เร่งได้ burn คลัตช์ได้ <coughs> แต่ว่า เครื่องมันไม่นิ่งมันเคกดังปักปักปักคือเสียงเคกรู้แล้วโอเค มันแหวนลงฉีดระยะไม่ได้ด้วยอะไรด้วย แหวนก็ต้องเปลี่ยนใหม่ คือจะบอกว่าระบบมันอ่ะเขาออกแบบมาดีมากแต่เราไม่เข้าใจถ้าเราเข้าใจมันก็จะไม่มีปัญหาเราก็ต้องดูแลเป็นว่าเออมันต้องตรวจเช็คอย่างนั้นอย่างนี้นะข้อมูลอย่างนี้ข้อมูลมี บางทีช่างมาอู่ก็โอเคไม่เคยทำทุกคนไม่เคยทำหมดผมไม่เคยทำแต่เราก็ต้องหาข้อมูลนะต้องหาข้อมูลว่ามัน มันเกี่ยวข้องรถคันนึงเนี่ยเครื่องยนต์ตัวนึงเนี่ยมันทำงานยังไงมันมีอะไรเกี่ยวข้องกันบ้างอย่างเงี้ย เทอร์โบชาร์เจอร์ทำไมแกนหลวมแกนโยกแล้วมันรั่วบูอากาศดึงไอวงไอวัดทำไมต้องปั๊มลมแบบลมไปไหนดูดยังไงมันมีถ้าสังเกตดีมันจะมีไดแกรมในนี้ในนี้มันจะอยู่เข้าไปในเครื่องยนต์ มันมีไดแกรมนี้ลมก็ปัดออกมานี้ได้บ้าง มันก็ย้อนเข้าไปในห้องเครื่องได้ มันก็ออกฝาครอบวาล์วไปไปไปผ่านท่ออากาศที่เขาเรียกท่อระบายอากาศไออากาศที่ เข้าไอ้กรองอากาศอะท่อไหลจากฝาครอบวาล์วไปอะมันก็จะมีแวคคัมปิดที่ฝาวาล์วอีกตัวหนึ่ง ถ้าตัวนั้น ถ้าตัวนั้นมันหลวมมันรั่วมันก็ย้อนออกท่อเหล็กวัดได้ออกออกเทอร์โบออกไหลกลับได้ย้อนน้ำมันก็ไหลไม่สะดวกมันก็ตามมาแล้วก็ต้องตามวิเคราะห์ตามให้ให้เจอสาเหตุว่ามันเป็นที่อะไรยังไง อะไรก็ อี จี อาร์ อี จี อาร์ ท่ออินเตอร์แตกท่ออินเตอร์แตกเดียว มันไม่ใช่มันมีหลายสาเหตุค่าทั้งหมดมันมีข้อมูลการวัดการวิเคราะห์ได้ใช้คอมพิวเตอร์เสียบแต่ข้อมูลพื้นฐานเราต้องรู้ว่ารถรุ่นนี้มันใช้ไฟหลักเปิดกุญแจ on ไฟมากี่โวลต์ ไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนที่เราเคยทำกับโตต้าอีซูมิซูพวกนี้มันสัญญาณพวกเซนเซอร์พวกนี้มันจะมาแค่ห้าโวลต์ อันนี้จะรู้สักทีก็หลอก air four อะไรกันไฟมาห้าโวลต์เอา R resistor หก เค หก เค ก็คอมได้ คอมเต็มอุณหภูมิก็วิ่งแล้วติดลบศูนย์สององศาก็วิ่งแล้ว ฉีดเต็มที่แล้วฉีดแต่อันนี้มันมาสิบโวลต์ เนี่ยตัวนี้มันมาสิบโวลต์ ไฟมาสิบโวลต์ นะ พอไปถ้าไปหลอกค่ามันปุ๊บไอ้ค่าที่กล่องมันต้องรับรับสัญญาณอินกับเอาเดี๋ยวรับสัญญาณเข้ากลับเนี่ยมันเพี้ยนมันเพี้ยนทุกอย่างจะเพี้ยนตามกันหมด เมื่อตัวนี้เพี้ยนหลอกคุณหลอกตัวนี้ปั๊บแต่คุณไม่หลอกตัวนี้ คุณไม่หลอกตัวนี้ กล่องมันคำนวณว่ามันถ้าตัวนี้มาขนาดนี้ไอ้ทุกอย่างมันก็ต้องต้องหลอกทั้งหมด ถ้าหลอกก็ต้องหลอกให้หมดเป็นค่าทั้งหมดแต่ถ้าหลอกตัวนี้ไม่หลอกตัวนี้มันก็ไม่ได้ หรือก็ต้องไปปรับค่าที่ไอ้ตัว ไอ ซี ของของควบคุม ตัวนั้นเพื่อให้มันแต่ถ้าปรับค่าแล้วมันมันมันเป็นระบบแปรผันมันไม่ใช่คงที่ โอ้ฉีดฉีดสามสิบมันแปรผัน ไม่คงที่คือมันจะแล้วแต่จังหวะการโหลดภาระโหลดของเครื่องยนต์มันมีอะไรบ้างมีภาระโหลดเครื่องยนต์อุณหภูมิน้ำความเร็วที่ว่ามันใช้ มาหักล้างมาเป็นตัวที่ทำให้ไม่คงที่เขาเรียกว่าโมดูลโมดูลคือแปรผันปรับเปลี่ยน มันเป็นอย่างนี้เราเลย เราให้สู่กันฟังว่า ระบบมันเป็นอย่างนี้เบื้องต้นเป็นอย่างนี้ พอเราเข้าใจระบบเราก็จะสามารถแก้ไขหรือแก้งานหรือดูแลรักษาได้ถูกต้อง มันก็จะไม่มีปัญหาตามมา ซึ่งรถมันใช้ดีนะไม่ใช่ว่าใช้ไม่ดีช่วงช่วงล่างดีหมดนะเพียงแค่มีปัญหาเพราะเราดูแลไม่ดีเราไม่รู้ระบบมัน เราไปแต่งเติมปรับแต่งหรือเราไม่ เขาเรียกอะไรบำรุงรักษาไม่ถูกต้อง ไปหาช่างช่างอู่นึงก็ว่าอย่างนี้ช่างอู่นึงก็ว่าอย่างนี้คือ คือไปหลายช่างจัดเราไม่แล้วช่างแต่ละช่างก็คือกูรู้มาอย่างนี้ จริงถูกจริงเทียบประการใดกูไม่รู้แต่กูรู้อย่างนี้เขาก็จะไปอย่างนี้ ทางเจ้าของรถ ก็ผมไม่ใช่ช่างผมไม่รู้ช่างว่าอะไรก็ต้องตามนั้น มันก็จะเป็นทอดๆไป มันก็เป็นระบบลักษณะอย่างนี้อ่ะเป็นอันเข้าใจกันนะครับว่าอธิบายเข้าให้ฟังว่า ระบบมันเป็นอย่างนี้ งานทุกงานมันไม่มียากไม่มีง่ายแต่ว่ามีแค่ว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจแค่นั้นเอง นะหนังสือที่ผมอ่านทุกคืนครับถึงผมไม่ได้เรียนมาแต่ผมอ่านทุกคืน อ่านไม่ได้บ้างไปเที่ยวไหนเขาเพราะว่าเนี่ย ข้อมูลผมเลยเยอะ ผมบางทีบอกใครไปก็ไม่ค่อยเชื่อเขาก็ว่าเขานินทาอะไรก็อ่ะบางทีผมก็เบื่อไงผมก็เลย ว่าเก่งกันนักก็มาจากรู้ผมก็ไม่อยากจะบอก แต่อันไหนช่างงานไหนผมอารมณ์ดีอยากจะบอกไม่ค่อยเครียดคือคนที่ผมอยากจะอธิบายให้เจ้าของรถเข้าใจด้วยเรื่องเรื่องนะไม่ใช่อธิบายให้ช่างเดียว เจ้าของรถก็ต้องรับรู้ด้วยว่าลักษณะรถที่ท่านใช้เป็นอย่างนี้ มันไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว มันไปเขาไปบินเป็นนอกโลกกันแล้วเขาขับบุ้งกับตัวบินบนฟ้ากันแล้วจะรถเขาบินฟ้าขึ้นบนท้องฟ้ากันแล้วทุกวันนี้ ของเรายังติดลมอยู่เลย นะอันนี้ก็เป็นข้อมูลเราเราต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือเดี๋ยวนะ จะรู้เลยดูหัวฉีดดูไงออกโอ้นี่แว่นตามองเห็นลูกตาเปล่านี่ไฟขยายนี่ มีไฟด้วยเท่ดีนะ อันไหนก็จะเป็นก็เอาอ่า มีสองข้างนะอันนี้ขาหัก มองโอ้มองชัดดีนะ ไว้ดูเบอร์ซีหรือดูตัวเลขอะไรที่เล็กๆเพราะตอนนี้อายุเยอะตาไม่ค่อยดี มองไม่ค่อยเห็นลุงอ่ะ อาจจะประกอบชีก่อนอันนี้ก็เลยพอดีเลยถ่ายให้ดูอธิบายให้ฟังคร่าวๆ เป็นข้อมูลไปครับว่ามันเป็นยังไงทำไมมีปัญหาจริงรถมีปัญหารถดีมากเลยปัญหาอยู่ที่คน อ่ะรู้เรื่อง